นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ
แจ้ง ให้กินลูก
โอ้ผู้สาวอุ้มบุญมา
ไปบ่าหมูที่ว่า
ตัวแพ็คตัว
ตัวไหนท้องเสีย
สาว
บอกหมอคนละตรงไหนท้องเสียไม่รู้คน
ตัวเล็กค่ะ
ตัวเล็กท้องเสียหมอ
จันทิพย์จำปี จันทิพย์จำปี
ไหนตัวไหนตัวใหม่ยังไม่ได้ฉีดมาดิเข้าที่ร่มเลย
ไอ้ตัวเล็กดิ ตัวไอ้พวกไอ้
เร็วๆเข้าจะไปกินข้าว
คุณหลายจะปีนะ
สามสาม
ตั้งแต่8 โมงไม่มากัน
เดี๋ยวดูกระได
เร็วๆเดี๋ยวมีตาทิพย์กับไอ้ชุมพลบุรีอีก
พร้อมขึ้นข้างบนพร้อมขึ้นข้างบน
80 กว่ากิโลเร็วๆเข้า
พี่เบิร์ดจะจับเนี่ย
อยู่ตรงนู้นนะอย่ามานะช้างเยอะแล้วนะ
พี่เบิร์ด
ไอ้แหลน
ตัวเล็กมันกินยาไหม
เฮ้ยบอกเขาพักกินข้าว
กิน
กินกล้วยไหม
ก่อน
กินกล้วยกินกล้วย
ไอ้แหลน ไอ้แหลน
ฮะ
บอกเขาพักกินข้าวก่อนตัวนี้ตัวสุดท้ายเนี่ย
จับ
ไอ้ลายไอ้แดงขาวเนี่ยตัวสุดท้าย
ตัวเล็กด้วยเด็ก
เลขขาต้นสุดท้ายนะต้นน้อยเด็กคุณหมอ ต้นน้อยนะเด็กคุณหมอ มันนะอยู่น้ำหมูแล้วมันสิบ่ทัน
มาลูกตัววันนี้คนละทิ้งเลย
จักสันติละอยู่ไกลหมูพามา เดี๋ยวรอให้กินยาก่อน วันนี้คุณแม่คุณลูกนะคะ มาแพ็คคู่นะคะ ระวังนั่งดีๆนั่งดีๆ อีพ่อประกบคู่ ผู้ใดสิเป็นหมูเป็นจ่า <laughs> ประกบคู่ผู้ใดสิเป็นหมูเป็นจ่า คุณแม่จันทิพย์นะคะ ฉีดก่อน อีแม่ฉีดก่อนจ้า จ้า สาวสาว ต่อไป เหลือลูกชาย ค่ะ ฉีดยาค่ะ ค่ะ
ฮะ กล้วยยังกินไหม
กินค่ะ
ไอ้แหลน ขอสีดำ5 เม็ดไอ้ตัวเล็กเนี่ยลูกอาจารย์ทิพย์
มันน่าจะติดตลอดหรือเปล่า เป็นไร
มา
อันนั้นมันเป็นอะไรเนี่ยมันร้อง
ร้องเห็นเพื่อนค่ะคิดถึงเพื่อนธรรมดาค่ะ
ร้องมันขู่กัน
เดี๋ยวแจกขาหลังคุณหมอนะลูกอุ้ยแม่พันธุ์อันนี้ยังไม่รู้รอลุ้นกันยาวๆ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นโยกใหญ่เลย ตื่นเต้นครับโยกใหญ่เลยครับ คุณแม่ฉีดไปแล้วนะคะ คุณแม่ฉีดไปแล้วก็
ติดแล้ว
ดูก็นั่งนะ
ไม่มีกล้วย
กินกล้วยกินยาก่อนค่ะ มา
มาเดินมาหากินหน้าอยู่ อาเย เอเย
เบิดยังกล้วยใส่ยาหมดแล้วปะ
เอา เอานี่เอา
คุณหมอมาแย่ว
มาสาว
กำลังใจล้นหลามค่ะ
มาสาวเว้นมาใหญ่กันหน้าอยู่ เจ็บก็ให้